We can say finding the budget for the Sea Turtle Foundation and we have 45 นาทีจะเป็นการเริ่มประมูลลูกเต่า 6 ตัว เพราะฉะนั้นท่านเองก็จะต้องร่วมประมูลกันกับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ 6 ตัวสุดท้าย พ่อแม่บุญธรรมใครจะได้เป็นนะคะ
ครับ ใช่นะครับเพราะว่าการ
เราเรียกว่า adopted parent ค่ะ
ครับถูกต้องครับ เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์เต่าทะเลซึ่งมีเพียง 4,000 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้มีพันธุ์อะไรบ้างครับน้องหญิง
ก็มีเต่ามะเฟืองซึ่งคือหายากมาก แต่ก็ดีใจหลังจากภาวะของโควิดเนี่ยทำให้คือเราปิดการท่องเที่ยวไป
ครับผม
แต่ว่าก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีเต่ามะเฟือง
เดี๋ยวจะมีเจ้าพ่ออันดามันนะครับ เป็นเต่ามะเฟืองนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเต่ามะเฟือง
ที่จะผ่านท่านประธานด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีเต่ากระเต่าตะหนุนะคะ แล้วก็เต่าย่าด้วยนะคะสี่สายพันธุ์ที่พบในบริเวณหาดท้ายเหมืองซึ่งลูกเต่าเนี่ยก็จะมาจาก
เต่าย่าครับ และ ครับ
ในส่วนของเกาะซิมิลันของเราด้วยค่ะรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
พร้อมคณะเลยนะคะท่านปลัดกระทรวงนะคะ รวมไปถึงท่านอธิบดีกรมการค้าภายในก็มาถึงบริเวณมา ท่านมาเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านอย่างสูงค่ะ
ครับเพราะว่าท่านในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับท่านก็มาร่วมเป็นสักขีพยานและเป็นเกียรติให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพังงาเรานะครับท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ยังมานะครับที่ติดตามมานะครับน่าจะมีท่านนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ปรึกษาในส่วนของอดีตรัฐมนตรีนะครับช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับแล้วก็ยังมีนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับอดีตสมาชิกนะครับสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงานะครับแล้วก็นะครับยังมีท่านกีรติรัชโนนะครับปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านพระกายเนเล่งอีนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับแล้วก็ท่านกรณิตโนนจุ้ยนะครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับที่ติดตามท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้เดินทางมาเพื่อร่วมเป็นเกียรตินะครับและก็เป็นสักขีพยานในการเปิดงานของเราในวันนี้นะครับที่มาร่วมกันต้อนรับริ้วขบวนอย่างเป็นทางการนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับในประเพณีการอนุรักษ์เต่าทะเลจังหวัดพังงาประจำปีพุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับเราจัดขึ้นนะครับเป็นปีที่เขาเรียกเป็นครั้งที่ 53 แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามีการจัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
แล้วก็
2513 นะครับ
ใช่ค่ะก็นับว่าก็ประมาณสัก 40 กว่าปีได้นะคะ 40 กว่าปีทีเดียวที่คือล่วงเลยมาถึงณเวลานี้เลยนะคะ และแน่นอนว่ากิจกรรมในงานของเรานะคะ นอกจากจะมีการ ไฮไลท์ของงานคือการปล่อยเต่าแล้ว การแสดง ในส่วนของเรือไฟเรือปั่นไฟนะคะ มีอุโมงค์ไฟที่ยาวที่สุดถึง 20 เมตรแล้วนะคะ มีการประกวดภาพถ่าย แล้วก็ในงานเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกีฬาที่เป็นกีฬา เรียกได้ว่าที่ทุกคนชื่นชอบในที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วก็จะเริ่มในเวลา 14 นาฬิกาก็คือเวลาประมาณบ่าย 2 นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงก่อนวันสุดท้ายเลยค่ะ มีการแข่งขันฟุตบอล มีการแข่งขันเซปักตะกร้อ มีการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงนะคะ รวมไปถึงการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นหมากรุกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในที่นี้ในระหว่างคือกิจกรรมของเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาของทุกๆ วันเลยค่ะ เป็นการแข่งขันทางด้านกีฬา แล้วจากนั้นในช่วงเวลาเย็นๆ นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงบนเวทีที่งดงามของเหล่าน้องๆ 10 o'clock and 10 minutes. This is a time, suitable time for the baby sea turtle releasing to the sea. And this year we would like to apologize that we have less baby sea turtle. But however, next year we hope we will contain, we will maintain the baby sea turtle more than this. And however, in the baby sea turtle, we have four species. Four species in the world, we have seven species, but lucky in this area, Thai Mueang Beach, we have four species: hawksbill sea turtle, grass sea turtle, green sea turtle, olive ridley sea turtle, and the big boss of the Andaman is the littleback sea turtle. Thank you.
โอเค และในขณะนี้นะครับริ้วขบวนนะครับการประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลจังหวัดพังงานะครับประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับกำลังเคลื่อนนะครับเข้าสู่บริเวณเต็นท์พิธีนะครับของท่านประธานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราจะมาชื่นชมกันนะครับในความสวยงามอลังการในปีนี้นะครับว่ามีเจ้าพ่ออันดามันที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่างไรครับน้องหญิง
ใช่ค่ะ Right now, our the wonderful parades are going past to our the front of the president already. Start from the Thai Mueang, the musical band of the Thai Mueang Wittaya School. And this you can join with us by take a photo. Please give a big round of applause. ขอเสียงปรบมือนะคะ
เสียงปรบมือนะครับ ดังๆ เลยนะครับ ต้อนรับริ้วขบวน
ค่ะริ้วขบวนริ้วแรกนะคะ จากอำเภอท้ายเหมืองเลยนะคะ
ครับผม เป็นแล้วก็วงดุริยางค์ที่ได้ยินอยู่นั้นจากโรงเรียนท้ายเหมืองวิทยา
Thank you very much. Give a big round of applause to our musical band of Thai Mueang Wittaya School. And this, we would like to thank you for many press, many journalists, many news. And we hope you to promote our Phang Nga Sea Turtle Conservative Festival to the world. And then you can share that location that you stay in the Thai Mueang Beach.
ครับ
ค่ะ ริ้วขบวนนะคะด้านหน้าเปิดทางให้ริ้วขบวนด้วยนะคะ
ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขอทางให้กับ
กรุณาเปิดทางให้ริ้วขบวนด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ
กรุณาเปิดทางให้ริ้วขบวนด้วยนะคะ ริ้วขบวนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเดินเข้าบริเวณลานเต่าเลยนะคะ
ครับ วันนี้มีทั้งหมด 23 คณะนะครับ ของริ้วขบวนที่นะครับ เดินทางเข้ามา ตอนนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของขบวนธงชาตินะครับ ขบวนธง บปล นะครับ ที่นะครับทีมงานตรงนี้จากทหารผ่านศึกนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดพังงานะครับ แม่บ้านนะครับของทหารผ่านศึกนะครับ ก็จะมีด้วยความสวยงามอลังการนะครับ ตรงนี้มาด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคี สามัคคีคือพลังครับ และก็น้องหญิงหันไปดูนะครับ เจ้าพ่ออันดามันนะครับ
Big Boss of Andaman Leatherback.
นี่นะครับ
This is a big boss of Andaman เจ้าพ่ออันดามัน
ครับ
This is leatherback.
นี่คือเจ้าพ่ออันดามันที่เป็นเต่ามะเฟืองนะครับ
ซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์แต่โชคดีมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาได้กลับขึ้นมาวางไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ และก็ติดตามด้วยขบวนสิงโตนะครับ จากศาลเจ้าเล่งเส้นเก๋งนะครับ
And give a big round of applause to our big boss Andaman Leatherback sea turtle and the parade of the lion from the Leng San Keng Chinese Shrine.
แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ก็มีนะครับขบวนป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ขบวนพาเหรดนะครับ ตรงนี้จาก
ศาลเจ้านะคะ That you can see, this is Baba dress in the red Baba dress. This from the
ศาลเจ้าเล่งสั้นเกงนะครับ
Leng San Keng Chinese Shrine at Thai Muang District.
แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ เรื่องเล่าเต่าทะเลไทยนะครับ
เป็นป้ายนะคะ ก็เป็นชุดบาบาที่สวยงามสีแดงนะคะ
ครับ ก็เป็นกลุ่มสตรีนะครับ จากตำบลนะครับ จากอำเภอท้ายเหมืองของเรานะครับ
And this the
รวมกันนะครับ
Women Club from the Thai Muang District in the Baba dress or local or own that dress of the Chinese people in Phang Nga. รณรงค์ปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์เต่าทะเลนะคะ And you can see the billboard or the vinyl that is
ตำบลนาเตย
screen in Thai language, but
นาเตย
the objective of the screen in Thai language, that mean would like to conserve the baby sea turtle. Don't allow anyone to sell, don't allow anyone to eat, or for the that to destroy our baby sea turtle.
แล้วก็เป็นกลุ่มของนักเรียนจากโรงเรียนท้ายเหมืองนะคะ
จากโรงเรียน ท้ายเมืองวิทยานะครับเป็นน้องๆนักเรียนนะครับ
And you can see in the warm, we can say the warm up dress, the warm up dress from the student of the Thai Muang Witthaya School. They are around their age around is a teenager, new generations. ค่ะนะคะแล้วก็ขบวนต่อไปแล้วนะคะริ้วขบวนนะคะถ้าเสร็จแล้วเลี้ยวเข้าไปบริเวณลานเต่าเลยนะคะ
ครับแล้วก็นะครับตอนนี้นะครับริ้วขบวนของโรงเรียนศิริราชวิทยานะครับก็กำลังจะเคลื่อนผ่านบริเวณนะครับจุดของท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับซึ่งแน่นอนนะครับโรงเรียนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นศิษย์เก่าด้วยนะครับ
อ๋อเป็นศิษย์เก่าด้วยนะคะ
ศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ And right now next parade is the school, the Siriraj Witthaya School. This day we can say the school that our Minister of the Commerce has been the student in this school before. ก็ท่านเคยเป็นนักเรียนเก่าที่นี่นะคะเป็นศิษย์เก่าท่านเคยศึกษาที่นี่นะคะก็แน่นอนว่าท่านกลับมาที่นี่เป็นสักขีพยานนะคะในการเปิดเทศกาลงานเต่าอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งนั่นหมายความว่าในการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวที่ผ่านมานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านเอกรัฐหลีเซ็นเนี่ยท่านก็ต้องการให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายนะคะเกินล้านคนเป็น10 ล้านเลยนะคะ
ครับผม ครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ
ถ้าเยอะที่สุดเลยนะคะ
ที่พังงาเราจะสามารถรองรับได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะครับพังงาเราเป็นอันดับ2ของการรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ Right now, our Phang Nga province is the top rank, is the number two of the tourist province, tourism province that are welcoming, that's a good welcoming to our tourists in this area. And you can see
มีเต่าน้อยด้วย
our adorable baby, our adorable baby, sea turtle.
เต่าน้อยเยอะมาก เย้
ตรงด้านซ้ายนะคะที่ถ่ายรูปนะคะหลีกทางให้ขบวนด้วยนะคะเอาขบวนเดินเร็วหน่อยนะคะน้องๆเดินเร็วหน่อยเลยนะคะน้องๆสีชุดสีเหลืองเดินเร็วหน่อยนะคะ
ครับแล้วก็วงดุริยางค์นะครับจากโรงเรียนศิริราชวิทยา
And right now is the musical band from Sirat Vitaya School. And you can see the sea turtle, the Little Mermaid, and the fancy parade.
ไปเลยไม่เป็นไรปล่อยเขา เขาเตรียมมานิดหน่อย ส่วนราชการนะครับบางท่านนะครับยังต้องชมอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
พิธีประมูลนะคะ ขอทางหน่อยนะคะขอทางหน่อยค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญขบวน
ท่านใดประสงค์ที่จะ
นะครับเลี้ยวขบวนไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ
เป็นพ่อแม่บุญธรรมเต่าอนุหลีกหน่อยนะคะ
ขอเรียนเชิญมาด้านหน้าเลยนะครับตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญมาด้านหน้าเลยนั่งตรงนี้เลยนะครับ
ท่านใดประสงค์จะเป็นพ่อแม่บุญธรรมเต่านะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
เราจะได้ชมท่าน
ขณะนี้นะคะได้เวลานะคะท่านใดประสงค์จะประมูลเต่านะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณ ประรำพิธีติดกับร้านค้าสวัสดิการนะคะเพราะว่าเรา เดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยว ทางขบวนหยุดนิดนึงก่อนนะคะ
ครับในส่วนตรงนี้ก็เป็นของอบต.
เรียนเชิญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแสงพระอาทิตย์จะตก
ลำพีนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับนำทีมโดยท่าน
เพราะฉะนั้นท่านใดประสงค์ที่จะเป็นพ่อแม่บุญธรรมเต่าประสงค์ที่จะประมูลเต่าเรียนเชิญนะคะ
นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นท่านปลัดนะครับแล้วก็ท่านรองนายกนะครับส่วนท่านนายกนั้นเดินทางมา ร่วมต้อนรับในพิธีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่าน
บริเวณ ร้านค้าสวัสดิการติดชายหาดนี้นะคะพิธีกรกำลังเดินมาอยู่ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีนะครับ ในส่วนของอบต.ลำพี
ก็ คณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็คณะท่านรัฐมนตรีมาถึงแล้วนะคะ Ladies and gentlemen, right now we are going to announce that this is the ceremony to release baby sea turtle to the sea,
ไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะมีเจ้า หน้าที่นำไป
and right now is the time to finding the adopted parent.
เข้าในเมือง
If you would like to be adopted parent, you can join with us for the auction. We will start from 2,000 baht. Thank you.
ราชการทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ ซึ่งในขณะนี้ในจุดดังกล่าวนะครับของทางอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะครับ ได้จัดที่เตรียมไว้ให้กับ
ครับวันนี้นะครับมาในส่วนของนะครับอบต.ลำพีนะครับแล้วก็จะมีทีมกลุ่มสตรีในกลุ่มแม่บ้านนะครับในคณะของพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมาในชุดที่สวยงามนะครับวันนี้มาด้วยความเข้มแข็งเลยนะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับนี่นะครับอุทยานนะครับแห่งชาติของลำพีหาดท้ายเหมืองนะครับนี่นะครับท่านหัวหน้าปารบรายงานนะครับแล้วก็ทีมงานคณะนะครับด้วยความเข้มแข็งทีมงานนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับตรงนี้เรามาร่วมกันนะครับอนุรักษ์ นะครับเต่าทะเลแล้วก็ดูแลเรื่องของการลดขยะนะครับมลพิษนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับมาช่วยกันนะครับ โรงเรียนนะครับมี สาวงามของเรานะครับที่อัญเชิญนะครับพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็มีริ้วขบวนธงชาตินะครับป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนนะครับให้เรามาเที่ยวที่ ทับละมุนะครับเป็นแล้วก็มีเป็นการท่องเที่ยวภายในพื้นที่นะครับน้ำพุบ่อดานนะครับอุทยานเขาลำปีประเพณีปล่อยเต่านะครับเที่ยวชมเขานายักษ์พักผ่อนริมหาดทรายนะครับนี่ก็คือนะครับจากอบตนะครับทุ่งมะพร้าวนะครับโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนทุ่งมะพร้าววิทยานะครับ ยังมีนะครับก็จะนำทีมนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีท่าน นายกนะครับองค์การส่วนตำบลบางทองนะครับท่านรองนายกท่าน เจ้าหน้าที่นะครับของอบตแล้วก็ทีมงานจากศูนย์เด็กเล็กนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ตำบลบางทองนะครับรวมทั้งพี่น้องอสมนะครับที่มาร่วมในขบวนนะครับริ้วขบวนที่สวยงามนะครับในการอนุรักษ์เต่าทะเลนะครับวันนี้นะครับนี่น้องๆที่สวยงามนะครับนี่นะครับ ก็เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับเป็นศูนย์เด็กเล็กของอบตบางทองนะครับมีสาวงามนะครับมีเราเจอสาวงามด้วยนะครับ บอกมือหน่อยบอกมือหน่อยเลยบอกมือหน่อย ไอ้เมืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีชุมชนมอแกนนะครับแล้วก็ยังมีวัฒนธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ของชาวมอแกนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรียนชาวไทยใหม่นะครับโดมทักษิณอนุสรณ์นะครับ ชุดสวยงามนะครับตรงนี้นะครับเป็นชื่อของโรงเรียนนะครับขยายโอกาสหนึ่งเดียวในตำบลท้ายเหมืองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทีมงานนะครับสาวงามที่สวยงามนะครับได้ถือป้ายมาเพื่อ ร่วมกันนะครับรณรงค์แล้วก็ช่วยกันนะครับเดินผ่านนะครับเต็นท์บริเวณพิธีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับตรงนี้นะครับเรามาร่วมกันให้กำลังใจนะครับถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับริ้วขบวนนะครับในแต่ละคณะนะครับที่ตั้งใจที่จะมาร่วมกันนะครับในการสืบสานประเพณีนะครับวัฒนธรรมเรื่องของการอนุรักษ์เต่าทะเลนะครับ
ต่อไปไหนอะที่ไหนแล้ว สวัสดีค่ะ
เมืองใต้มหาสมุทรนะครับตรงนี้จากทีมงานนะครับ กับของน้องเอมมี่นะครับกับเทศบาลตำบลท้ายเหมืองนะครับก็ขอบคุณนะครับน้องเอมมี่นะครับ ก็มีอะไรให้น้องเอมมี่รับใช้ก็จะสวยแบบน้องเอมมี่เลยนะครับเอมมี่รักนี้เวดดิ้งนะครับท้ายเหมืองนะครับเราก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ ท่านไม่สวยเราทำให้สวยได้นะครับน้องเอมมี่บอก กลับมาในชุดที่สวยงามนะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานนะครับจากน้องเอมี่นะครับและคณะนะครับที่สวยงามนะครับเดินทางมาเพื่อร่วมใน งานประเพณีนะครับอนุรักษ์เต่าทะเลนะครับมาในชุดที่สวยงามนะครับชุดเจ้าสาวนะครับแล้วก็ ชุดที่อลังการนะครับวันนี้เราโชว์ในงานไม่สวยไม่โชว์นะครับ นี่นะครับทีมงานของน้องเอมี่นี่มายกกันมาทั้งคณะ นะครับไม่สวยไม่โชว์นะครับ มาแล้วครับมีเงือกคานะครับเงือกสาวของเราด้วยนะครับ มีเงือกสาวเราด้วยนะครับ นี่นะเมื่อกี้มีเงือกน้อยแล้วนี่มีเงือกสาวด้วยนะครับมีองครักษ์มาด้วยนะครับนี่นะครับ
กลับแล้วเหรอพี่โย
ครับแนวตอนนี้นะครับเป็นของตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับมาในชุดที่สวยงามนะครับมีการแสดงถึงนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับภายใต้ท้องทะเลนะครับมีปะการังและก็สัตว์ทะเลนะครับอบต.ทุ่งมะพร้าวนะครับตอนนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวเมื่อสักครู่นะครับยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับท่านมานี่ช่วยบำรุงนะครับตอนนี้ท่านก็ให้กำลังใจนะครับทีมงานตอนนี้นะครับท่านรองนายกมาเองเลยนะครับและคณะนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับมาในทีมที่เข้มแข็งนะครับของอบต.ทุ่งมะพร้าวนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
ตั้งขบวนตรงนี้ก็ได้
ครับน้องๆจากอบต.ทุ่งมะพร้าวนะครับเป็นการรวมกันระหว่างนะครับส่วนราชการแล้วก็ภาคประชาชนนะครับที่เรามาร่วมกันนะครับในวันนี้โดยท่านมณิชช่วยบำรุงนะครับที่นะครับนายกองค์การส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวท่านนำทัพมาเองนะครับรองนายกพิรุณนาคฤทธิ์นะครับแล้วก็ยังมีท่านเลขาท่านรองนายกนะครับหลายท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาคณะทีมงานเจ้าหน้าที่อบต.ทุ่งมะพร้าวนะครับสมาชิกนะครับนี่สมาชิกอบต.นะครับทีมงานกองยาว นะครับ กลับมานะครับเป็นพลังอสมตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับพลังอสม นะครับเข้มแข็งจริงๆนะครับตรงนี้เรามา ในนามของพลังอสมทุ่งมะพร้าวนะครับ มีงานที่ไหนมีอสมที่นั่นนะครับ ครับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ชวนนะครับผู้ใหญ่ชวน นี่นะครับความเข้มแข็งของตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับ นี่นะครับไม่ธรรมดา มีโรงเรียนนะครับโรงเรียนทุ่งมะพร้าววิทยาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับโรงเรียนนะครับมี สาวงามของเรานะครับที่อัญเชิญนะครับพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็มีริ้วขบวนธงชาตินะครับป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนนะครับให้เรามาเที่ยวที่ ทับละมุนะครับเป็นแล้วก็มีเป็นการท่องเที่ยวภายในพื้นที่นะครับน้ำพุโบดานะครับอุทยานเขาลำปีประเพณีปล่อยเต่านะครับเที่ยวชมเขานายักษ์พักผ่อนริมหาดทรายนะครับนี่ก็คือนะครับจากอบตนะครับทุ่งมะพร้าวนะครับโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนทุ่งมะพร้าววิทยานะครับ ยังมีอีกนะครับในคณะของโรงเรียนทุ่งมะพร้าววิทยานะครับโดยนักเรียนนะครับมีทีมงาน มีคุณหมอมาด้วยนะ มีคุณหมอมาด้วยนะครับเรามาร่วมกันนะครับดูเรื่องของเศรษฐกิจนะครับดูเรื่องของการ นะครับรณรงค์ต่างๆเยอะแยะนะครับไม่นะครับทิ้งเศษขยะไม่ดูนะครับเราต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางทองนะครับบางทองกำลังที่จะผ่านเต็นท์บริเวณพิธีนะครับตรงนี้นะครับก็จะนำทีมนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีท่าน นายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางทองนะครับท่านรองนายกท่าน เจ้าหน้าที่นะครับของอบตแล้วก็ทีมงานจากศูนย์เด็กเล็กนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ตำบลบางทองนะครับรวมทั้งพี่น้องอสมนะครับที่มาร่วมในขบวนนะครับริ้วขบวนที่สวยงามนะครับในการอนุรักษ์เต่าทะเลนะครับวันนี้นะครับนี่น้องๆที่สวยงามนะครับนี่นะครับ ก็เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับเป็นศูนย์เด็กเล็กของอบตบางทองนะครับมีสาวงามนะครับมีเราเจอสาวงามด้วยนะครับ ชุมชนมอแกนนะครับแล้วก็ยังมีวัฒนธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ของชาวมอแกนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรียนชาวไทยใหม่นะครับโดมทักษิณอนุสรณ์นะครับ ชุดสวยงามนะครับตรงนี้นะครับเป็นชื่อของโรงเรียนนะครับขยายโอกาสหนึ่งเดียวในตำบลท้ายเหมืองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทีมงานนะครับสาวงามที่สวยงามนะครับได้ถือป้ายมาเพื่อ ร่วมกันนะครับรณรงค์แล้วก็ช่วยกันนะครับดูแลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะท้องทะเลวิถีทำกินนะครับวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับชาวมอแกนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตที่สวยงามนะครับ เป็นการแสดงอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นนะครับนี่นะครับชาวมอแกนนะครับ มีป้ายนะครับวิถีทำกินนะครับจะใส่ชุดยะหยานะครับบ่งบอกถึงลักษณะความเป็นคนพังงาภูเก็ต คนใต้บ้านเรานะครับ มีเด็กหาปลา มีหอก มีหาปลาอุปกรณ์ก็คือนะครับในสมัยโบราณจะเป็นหอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยมรดกใต้ท้องทะเลนะครับเสน่ห์คู่ท้ายเหมืองหรือเรื่องประเพณีปล่อยเต่านะครับ กว่าจะเป็นนะครับเต่าพ่อเต่าแม่เต่าลูกเต่าเรามีทั้งหมด 18 ตัวนะครับ ในทีมนี้ 18 ตัว มีแมงกะพรุนด้วยนะครับ มีแมงกะพรุนนะครับ ตรงนี้มีประวัติพบในปี 2559 นะครับ ที่แมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสบริเวณด้านหน้าหาดท้ายเหมืองนะครับ แล้วก็นี่จะมีนะครับในส่วนของเขาเรียกว่านะครับประเพณีเดือน 10 สารทเดือน 10 นะครับก็คือเปรตนะครับ แล้วก็ขบวนนางรำนะครับซึ่งนำโดยท่านอนนองอุทัศกุลนะครับ